มรดกคำผญาภาษาอีสานพี่น้อง บ่เบิ่งบ่เห็น บ่เฮ็ดบ่เป็น บ่เฮียนบ่ฮู้ พี่น้องเอ้ย ปากว่าแนวใดใจก็ต้องว่าแนวนั้น พี่น้อง ใจประสงค์ใส่ม่อน จั่งค้อนม่อนนำส่ง ใจประสงค์เฮ็ดนาฮ่วมท่ง จั่งค้อนกล้าแข่งฝน ใจหากฝันหาพ้อนาดอนป่าหญ้าแฝก สิให้แหลกอุ้ยปุ้ย เสียมเหี้ยนสิก่นลง ใจประสงค์แล้วอยู่ไสก็ไปฮอด ใจประสงค์อยากได้ในถ้ำสิก่นหา ตกกระเทินได้เว้า สิหมายเอาเป็นคู่ แม่นสิมีหมื่นชู้ แนวใดก็ตามซ่าง อ้ายสิละปองไส อ้ายสิไขปองรอบ มอบให้เกลี้ยงเพียงน้องผู้เดียวซะแล้วซะแล้ว วาจาชายนี้คือหินหนักหมื่น ถิ่มใส่น้ำจมปิ้งบ่ฟู ปากจั่งใดใจจั่งซั้น คันได้เว้าไว้แล้ว หมายม้างบ่เป็น บ่มักบ่เว้ามันสิเก่าวาจา ชายเป็นคนมีศีล บ่หลายทางความเว้า เว้าไว้แล้ววาจามั่นเที่ยง บ่ได้คิดเบี่ยงเลี้ยว ลวงล่อหลอกไผ ปานใดเด้สิได้จูงแขนเจ้า เข้าพาขวัญป้อนไข่หน่วย มือขวาป้อนไข่อ้าย มือซ้ายป้อนไข่นางแท้แล้ว นี่คือวาจามั่นตั้งอยู่ในศีล หัวใจชายเที่ยงธรรม บ่มีปิ้น ย้านแต่ดินบ่สมหญ้า ยามฝนเขียวอ่อน ตอนบ่สมน้ำต้ม บ่สมน้ำแก้มอ่อมดอกนา ดอกนา พี่น้องเอ้ย สละ สละ สละว่าซั้น